Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านด้วยเจอทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เจอกันวันนี้รอบของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับอ้าว แนวทางวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่หน่วยและลาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นมาขอมาสรุปแนวทางวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ใครไกลไปทั้งสี่หน่วยเนาะ เฉพาะกิจครับ แปดสามห้า ล่าง ศูนย์เจ็ด พิเศษครับ สองแปดหนึ่ง ล่าง ศูนย์เก้า ปกติ สองแปดหก ล่าง ศูนย์เก้า ปิดท้าย วี ไอ พี ห้าเจ็ดสี่ ล่าง สี่แปด เจาะเด่นมาแต่ จับเด่นมาแต่เจาะไม่แตกเนาะ แต่ละรอบเจาะไม่แตกเลยไปไม่ถึงดวงดาวแต่ละรอบแต่เด่นมานะครับ สายรูดก็น่าจะพอได้ก้อยอยู่เนาะ สายวินเป็นไงจ๊ะ วินเด่น รอบวินเด่นวันเนี่ยมาดีทุกรอบมาดีทุกวันนะอย่าพลาดทีเดียวเนี่ยอย่างรอบวันที่ยี่สิบนะครับวินเด่นรอบเนี่ยก็สองแปดหนึ่ง สองแปดหกมาเน้นๆเลยเห็นไหมฮะสองแปดหนึ่ง สองแปดหกเนี่ย สายวินเผลอเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะจ๊ะ เด่นวันมาดีไหมวินเด่นวันมาห้ามานะครับห้ามาสองมาไหม สองไม่มาเนาะเก้ามารัวๆนะครับอ้าวศูนย์มารัวๆเลยเนาะทั้งศูนย์ทั้งเก้ามารัวๆตรงๆให้ตรงด้วยศูนย์เก้าเก้าศูนย์เป็นไงฮะ แหม่ ปังกันไปไซเบิลไม่มาวันนี้มันแกงเราก็ต้องขออภัยนะครับ อ้าวสูตรเจาะพิฆาตเจาะเน้นๆนะเจาะเน้นๆสามห้า แปดหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าตามตัวปกติหวยมีเข้าไม่หลุดนะจ๊ะ มารวยกันต่อเลยในรอบของวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะ อ้าวพี่น้องฮานอยทุกท่านก็ใช้ดุลพินิจ <coughs> ขออภัยครับใช้ดุลพินิจของท่านครับไปทุกรอบเนาะ วางแผนให้ดีเนาะอย่าลืมนะเด่นวันมาดีทุกวันเนาะวินเด่นรอบก็มาดีอ้าวยังไงก็ฝากไปเป็นแนวทางสำหรับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับสีนอยและลาววันศุกร์เนาะมาศุกร์แห่งชาติใครจะเฮงจะปังมาลุ้นกัน เฉพาะกิจครับแปดสองพัทธิเศษครับสามสี่ ปกติครับเก้าห้า วี ไอ พี สามห้า ช่วงนี้นะครับเดือนนี้ มันจะออกเลขซ้ำๆอย่างน้อยสองรอบเนาะ อย่างน้อยมีสองรอบนะครับอย่างเมื่อวานก็ศูนย์เก้าไล่ลงมาเลยครับ เฉพาะกิจศูนย์เจ็ดพิเศษศูนย์เก้าปกติศูนย์เก้าอย่างนี้เลยเมื่อวานเนาะแหม เน่งๆเลยอ้าว ฝากไว้เป็นแนวทางครับตรงรอบไว้ก่อนเด้อคู่เด่นตรงรอบไว้ก่อนเนาะอ้าวตัวเจาะก็ลองดูตรงรอบไว้ก่อนนะค่อย เจาะไปวางสลับรอบเอาตามที่ชอบรอบที่ใช่เนาะ หก สาม สี่ หนึ่งอ่าเด่นวันนะจ๊ะใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดาวโจรจะเด่นวันหก สาม สี่ หนึ่งเนาะ เจาะให้เน้นให้หมดแล้วนะครับนอกตาราง ซี ซี หนึ่งหนึ่งแปดแปดอ้าวอะไรก็เป็นไปได้สำหรับสายเบิ้ลไม่เบิ้ลมานานแล้วนะครับหลายวันแล้วเนาะ นึกยังไงไม่รู้วันนี้ให้มาสามชุดเอาก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะให้ทีไรก็เฉียด เฮทุกทีเนาะหวังว่ามันจะเฮงจะปังก็ว่ากันไปอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางสี่หน่อยครับสายเบิ้ลก็ดีอ้าว สองทุ่มสับฝั่งของลาวพัฒนารอบที่แล้วที่ผ่านมานี้โอ้โหกระจายมาแต่ห้าตัวเดียวเนาะเจาะห้ามาเจาะห้าแต่ห้าไม่ถึงเนาะ มาสี่หกสองอ้าวเจาะให้เน้นๆสายเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าเด้ออ้าว ชุดสี่ตัวแยกเจาะมาให้เนาะสามตัวก็เจาะไว้แล้วอย่าลืมนะตัดเล่นหน้าเล่นหลังด้วยเด้อ อ้าวตัวที่เจาะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับลาววันศุกร์ศุกร์แห่งชาติเรามาร่ำรวยกันเนาะเย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์เนาะ ดูแนวทางแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจเอมินนำเด้อจะได้ดูแนวทางกันยาวๆสวัสดีครับ